Merry Christmas
เป็นแชร์
อ่ะมายูแชร์ก่อนนะอ่ะยูแชร์ก่อนอย่างรวดเร็วแป๊บนึงนะให้ลูกทักทายจ้า แชร์ก่อนนะอย่างรวดเร็ว น้องตะวันจ้าลูกค้าก่อนลูก ยูแชร์ก่อน ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยุ้ยด้วยนะคะ แชร์อย่างรวดเร็วแล้วแป๊บหนึ่ง ฟึบฟึบฟึบ ฟึบฟึบฟึบจบค่ะ อ่ะ Jingle Bell เอาอะไรคะเอากระดิ่งเอากระดิ่ง เนี่ย โอเคสวัสดีทุกคนเลยค่ะจ้าน้องพราวตะวันจ้าลูกค้าก่อนนะคะเดี๋ยวดูซิว่า ลูกค้าเข้ากันมาหรือยังนะคะโอเคโอ้วันนี้สีในชุดแจ่มว้าวมากเลยลูกค้า195ท่านสวัสดีนะคะน้องน่ารักคุณก็หมวยนี่ค่ะขอบคุณค่ะพี่น้ำมาแล้ว อ้อไม่ใช่พี่น้ำ <laughs> โอเคสวัสดีหนูเอาอะไรลูกหนูจะเอาอะไรคะโทรศัพท์แม่เล่นไม่ได้นะคะ โอเคค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ เจอกันในคืนของคริสต์มาสอีฟนะคะตั้งใจจะมาเปิดกระเป๋าแหละเพราะว่าเมื่อวานหลายๆคนถามถึงกระเป๋ากันเยอะมากๆนะคะแล้วก็วันนี้ใครที่รอกระเป๋าหรือแม้แต่อยากได้อะไรถ้าเราอยู่ด้วยกันก็จัดไปเลยค่ะรวมถึงวันนี้วันนี้ของแจกของแถมด้วย
นี่นะครับ
ของแจกของแถมวันนี้คือต้องบอกว่าเราจะเป็นวันของกระเป๋าเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใคร CF กระเป๋าและโอนเงินเลยทันทีก่อนจบไลฟ์นะคะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า PU กระเป๋าหนังแท้ราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ยุ้ยจะแจกฟรีไปเลยเนาะนี่จะเป็นพวงกุญแจที่ห้อยกระเป๋าเขาเรียกว่าตัวห้อยกระเป๋าน่ารักน่ารักหรูๆแบบนี้นะคะแล้วก็ แป๊บนึงนะคะ แอนเอาเชอรี่ให้พี่สักอันได้ไหมคะอ๋อเชอรี่ใส่กระเป๋าอยู่โอเคไม่เป็นไรพี่เอง พี่กักแกะให้พี่ก็ได้ลูกอ่ะกระเป๋าใบนี้อันนี้ยุ้ยใส่ iPod ของยุ้ยอยู่นะ ยุ้ยใส่ iPod ของยุ้ยอยู่ซึ่งอันเนี้ยแจกฟรีไปเลยนะคะลูกค้าจะใส่กุญแจรถกุญแจบ้าน iPod หรือแม้แต่อะไรก็ได้เนี่ยแขวนกระเป๋านะคะเป็นตัวแขวนกระเป๋าอันนี้แถมฟรีไปเลยกับทุกออเดอร์ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า PU กระเป๋าหนังวัวแท้หนังแกะแท้นะคะแจกฟรีไปหมดเลยแต่ต้องโอนเงินก่อนจบไลฟ์นะคะโอเควันนี้ถือว่าเป็นโปรลดแลกแจกแถมส่งท้ายปีน้องตะวันจ๋า
อ่า Jingle Bell อ่า
<laughs> นี่อันนี้ด้วย ซึ่งน่ารักมากไม่แน่ใจว่าวันนี้คุณแพรวอยู่หรือเปล่านะคะคุณแพรว ยังไงก็แล้วแต่ อันเนี้ยพี่จะรบกวนเก็บไว้ให้พี่สักสองชิ้นนะคะเพราะว่ามีคุณแพรวจองเอาไว้ วันนี้เชอรี่ตัวนี้ก็แจกค่ะก็แจกก็แถมแต่ขออนุญาตคละไปนะคะว่าจะเป็นส่งอะไรไปให้ลูกค้าเนาะลูกค้าลองดูว่ากระเป๋าทุกใบนะคะยกเว้นต้องบอกว่าแอบมียกเว้นกระเป๋าสตางค์เพราะกระเป๋าสตางค์แขวนไม่ได้นะคะก็จะเป็นแขวนกระเป๋าอารมณ์เหมือนที่แขวนอยู่น่ารักน่ารักเป็นพวงกุญแจน่ารักน่ารักนะคะ อ่ะ
อ้าว
<laughs> ช่วยคุณแม่ขายของค่ะตอนนี้จะตีกระดิ่งอย่างเดียวเลย <laughs> จะตีกระดิ่งอย่างเดียวเลยสวัสดีน้องฟุกค่ะวันนี้มีสินค้าอะไรบ้างนี่ ลุงบอลมาบอกตาวันสวัสดีค่ะลุงบอล วันนี้ไม่ว่าจะเป็นแว่นตานาฬิกานะคะกระเป๋าสวยๆวันนี้ตั้งใจจะยกให้กับทุกๆคนเลยรวมถึงไม่ว่าจะเป็นเซ็ต นางฟ้า อะไรก็แล้วแต่ที่ลูกค้าอยากได้แล้วแจ้งเรามาเรายินดียกให้ลูกค้าเลยรวมถึงอาหารอร่อยๆวันนี้มีปลาร้าทอดมีน้ำพริกสามแซ่บมีมะม่วงกวนสตรอเบอรี่อบแห้งแล้วก็มะขามแซ่บจี๊ดจ๊าดนะคะยังคงมีอยู่เหมือนเดิมหน้าแม่ แล้วก็ลูกค้าอยากได้อะไรก็ลองแจ้งกันมาแล้วกันเนาะใกล้
แต่วันนี้พิเศษหน่อยนะครับก็นี่
อันนี้คือแจก
ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับนี่พิเศษอันนี้แจกเลยนะครับ
อันนี้ต้องบอกว่าน่ารักมากเดี๋ยวจะ
ตะวัน
น้องตะวันน้องพ่อหนึ่ง
ตะวัน
<laughs> ฮิปโปฮิปโป มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจ้าก่อนจ้าสวัสดีแฟนๆทุกคนค่ะหนูจะเอาอะไรคะลูกหนูจะเอาอะไรหนูจะเอานี่หนูจะเอากระดิ่ง
กระดิ่ง
สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนๆซุปตาไลน์บายยุ้ยทันนะคะ คือคุ้นเสียงใช่ไหม อ่ะเต้นโชว์หน่อยเร็ว คุ้นเสียงนี้ไหมคุ้นเสียงตั้งแต่ตัวเองอยู่ในท้องแม่คุ้นบ้างไหม เสียงกระดิ่งตึ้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 งเนี่ยคุ้นบ้างไหม สวัสดีจ้าก่อนนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เพจซุปตาไลน์บายยุ้ยทันและน้องตะวันค่ะ โอเควันนี้หนูจะมาขายกระดิ่งนะคะ เอ๊ะหนูมองพ่อหนูมองพ่อ
ตะวัน
เดี๋ยวรอดูระหว่างนี้ ที่รอแฟนๆมากันยุ้ยขออนุญาตแชร์อย่างรวดเร็วนะคะพ่อหลอกล่อแป๊บนึงนะเดี๋ยวยุ้ย
ตะวัน
ลูกตีกระดิ่งแม่ขอแชร์แป๊บนึงนะคะใครเข้ามาแล้วขอกำลังใจให้เราสองคนแม่ลูกเยอะๆเลยนะคะ คิดว่าถ้านั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย จะได้ขายไหมวันนี้
ไม่น่า
<laughs> จะได้ขายของไหมวันนี้ ไม่รู้ละแม่แชร์อย่างหู ลูกค้าเข้ามาแชร์อย่างแบบอย่างรวดเร็วแล้วโอเคงั้นยุ้ยก็แชร์แล้วแป๊บนึง โอ้โหสนุกละคะสนุกละคะวันนี้อากาศที่บ้านหนาวมากนะคะที่ไหนหนาวบ้างดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะโปรดีๆส่งท้ายปีค่ะตีกระดิ่งให้แม่หน่อยค่ะ แม่แชร์แป๊บนึงนะคะลูกอย่าเพิ่งทิ้งกระดิ่งแม่นะคะ แชร์อย่างรวดเร็วแป๊บนึงค่ะ
ตะวัน
ตัวใหญ่ๆปากกว้างอุ้ยอ้าย
ตะวัน
เนี่ยดูจอใครอยู่ในจอคะน้องปะน้องสวยไหม น้องอยู่ในจอน้องสวยไหม น้องสวยไหมคะ ยุ้ยแชร์เสร็จละ ยุ้ยแชร์เสร็จแล้วค่ะ พี่ฟังที่วางมือถือพี่อยู่ไหนแล้ว โอเคลูกค้า300กว่าท่านไม่เจอจ้ะฝากหาพี่หน่อย ลูกค้า300กว่าท่านขอบคุณมากๆเลยสำหรับการแชร์นะคะอย่าเพิ่งทิ้งนะคะลูก โอเคหนูดูพี่ฟังหน่อยพราวตะวันหนูป้าน้ำมาแล้วค่ะป้าน้ำมาหาพราวตะวันแล้วป้าน้ำประชุมเสร็จแล้วเหรอ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้พบกับยุ้ยนะคะ แล้วก็โปรดีๆส่งท้ายปีค่ะ ใกล้ละใกล้จะหยุดยาวแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มาเจอกับทุกๆคนก่อน วันนี้ EP 1 ใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาต่อกันที่ EP 2 นะคะ ส่วนวันนี้ใครที่อยู่กับยุ้ยมามองหาของขวัญปีใหม่เนาะไม่ว่าจะเป็นของขวัญให้กับตัวเราเอง ของขวัญให้กับคนที่เรารักนะคะ กันในช่วงปีใหม่ของจับของขวัญด้วย ของขวัญดีๆนะคะคุณภาพดีๆ
ใช่
ราคาน่ารักน่ารักมาหากันได้ที่เพจของเรา
นี่ผมคิดเลยนะเนี่ยว่า อันนี้ผมคิดเลยนะว่าเดี๋ยวจะมีจับของขวัญเนี่ยแว่นตาเราอ่ะ
ว่าไงคะ
<laughs> ผมจะไปจับ
<laughs> คือตัว